ได้เวลาออกสตาร์ทแล้วนะครับ สำหรับ Run for Unity 29 พฤศจิกายน 2568 ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลย
กิจกรรมนี้ในวันที่ 5 ธันวาคมนะครับเมื่อปี 2563 นั้น เรายังไม่ได้จัดกิจกรรม Run for Unity เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักเรา แต่เราถือโอกาสเพราะเราคิดอยู่แล้วนะครับว่ากิจกรรมที่เราอยากจะจัดวันรวมพลของเรา เราอยากได้วันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อเป็นพลังของแผ่นดินนะครับ พวกเราคือพลังของแผ่นดินที่เราจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกันนะครับภายใต้กิจกรรม Run for Unity เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับคำว่าหนึ่งเดียวกันเรารวมกันได้ด้วยการเดินวิ่งนะครับโดยมีกรมพละศึกษา มีสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย มีสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยที่ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม
ค่ะ
เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ด้วยการเดินและวิ่ง เราจะมีค่านิยมสำคัญ 5 ประการร่วมกัน
ค่ะ นั่นก็คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูกตเว
พอเพียง สุจริตจิตอาสา กตัญญู
คือตึงมากครับ กล้ามเนื้อตึงได้แต่หูห้ามนะครับ
อืม
10โอเค แยกเท้านะฮะ
สวยงามมากครับ
แยกเท้ากว้างนะครับ กว้างเยอะเลยกว้างเยอะเลยนะครับ เราจะยืดต้นขาด้านในให้ทุกท่านย่อเข่าลงครับ แล้วก็พยายามบิดไหล่มาด้านหน้าครับ ทิ้งก้นลงไปครับ
ได้เวลาออกสตาร์ทแล้วนะครับ สำหรับ Run for Unity 29 พฤศจิกายน 2568 ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลย